ไม่ฝัน เดี๋ยว อยากให้เห็น อยากให้เห็นค่ะ ไม่นึกไม่ฝันค่ะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บเลยค่ะ เขาขาวๆจริงๆนะ เขาจะให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เขาขาวๆเนี่ย เขาหนาวค่ะ เพราะตอนนี้อากาศตอนกลางคืนมัน4องศาเองนะคะ เพราะนั้นเห็ดพวกนี้จะเปื่อยได้ แต่ถ้าน้ำแข็งลงเลยเนี่ย โอเค เขาจะยังไม่เน่า เขาก็จะเหมือนถูกสตาร์ฟอะจ้ะ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ย เย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันไม่ใช่น้ำแข็งแล้วนะคะ เขาก็จะเน่าค่ะ เน่าเปื่อย เป็นขาวๆแล้วก็เน่าเปื่อยไปอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมองหาก่อน นี่ค่ะ อยู่ใต้กอเนี่ย กอแห้งๆเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิ เขาโตเต็มที่แล้วนะ รอแต่เปื่อยเน่า นี่ค่ะ นี่ อุ้ย ดอกใหญ่มากเลยอันนี้ บิดามารดาเห็ด นะคะ อุ้ย เพื่อนดูดิ สำหรับเราเราเอานะจ๊ะ เราเอาเห็ดนี้ นี่ตากแห้งค่ะ ดีมากเลย ว่าไปมีนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาออกแบบเขาหนาวไง เขาพยายามออกที่แบบ หลบๆที่ออกอะค่ะ หาที่ออก นี่สองดอกนี่ใหญ่มากเลยนะ นี่จ้า พอได้อยู่นะ นี่ ชอบหลบอยู่ตามซอกอะค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็น โอ้ย หักเลยเปราะมากเลยค่ะ <laughs> เปราะมากๆเลย เพื่อน นี่ไงจ้า โอ้ยนะงามจริงๆ นะเธอจ้า งามงามงาม งามงามงาม นี่จ้างามงามอุ้ยร่วง งามจะงาม นี่ค่ะเขาจะแบบว่าถ้ามีต้นสนบางๆเนี้ยค่ะ เขาจะพยายามออก นี่เห็นไหมคะงามงาม โอ้ย ถ้าเราเก็บเป็นกำทีไรนะทำเห็ดเสียหายทุกทีเลย มืออาชีพมากเลยครับ ดูสิ ขายาวมากเลย นี่ดอกหนึ่งดูสิ ขาไปถึงไหนนี่ ขายาวๆค่ะ ดูสิเพื่อนๆกำลังจะออกจากป่าแล้วเนี่ยเห็นหัวเหลืองๆ มีไหมนี่ไง เหลืองอยู่ค่ะ เพื่อนๆดูสิ เราจะออกแล้วจริงๆนี่ บานแบบ รอเธอ รอเธอจริงๆนะนี่ ดูสิคะ เพื่อนๆคะนี่ เป็นหมู่อยู่ค่ะ อุ้ยขายาวมากเลย อุ้ยมีทากด้วย เกาะแน่นเลยนะ นี่ค่ะ นิ่มนิ่มค่ะ บอกได้เลยว่านิ่มมาก เพื่อนๆคะเรากำลังจะออกจากป่านี้แล้ว <laughs> เพราะเราคิดว่ามันไม่มีแล้วเพื่อนๆดูอะไร ดูสิ ดู โอ้ย ดำเต็มไปหมดเลย อุ้ย เกือบไปแล้วเกือบทิ้งตรงนี้ไปแล้วค่ะ พอนั่งลงก็ยิ่งจะเห็นค่ะเรานั่งมากนั่งติดพื้นไม่ได้นะคะเรากลัว ตัวเห็บนะคะ ก็เก็บเห็ดก็จะโก้งโค้งอย่างเดียวเลยก้มอย่างเดียวเลยค่ะเก็บเห็ด เพราะถ้านั่งลงไปตัวเห็บอากาศยังมีความร้อนอยู่บ้างนี่เห็บก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะเห็บที่นี่มันอันตรายค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมเอ่ย นกร้องใหญ่เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ยังมีอยู่นะคะ พอก้มลงเราก็จะเห็นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ใช้ได้เลย ขาเขายาวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อุ้ยนี่นี่ดูดูดูค่ะ ดูเป็นช่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ถอนเลยจ้ะ ถอนเลย นี่ค่ะ ถอนค่ะ นี่จ้ะ ถอนเลยค่ะ ดอกไม้ช่อนี้ งามจริงๆ นี่ดอก อุ้ย ใส่ถุงเลย นี่ เมื่อกี้เราถอนไว้ เพราะว่า ถ้าไม่ถอนแล้วมันสีดำใช่ไหมคะ มันมองไม่เห็นแล้ว ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะขา เป็นนี้กินได้อยู่จ้า ค่ะเพื่อนๆนี่ ใช่เลยค่ะ โอ้ย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ว่า <laughs> แต่ก็เอาค่ะ วันนี้เราก็ มาเก็บคนเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นป่าที่คนเขาเข้าออกบ่อยๆอยู่แล้วค่ะ มันก็ไม่ค่อยน่ากลัว ขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะคะ เราก็จะเก็บ เพราะว่ามันหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิบอกได้เลยว่าหนาวค่ะ อยู่ที่ไม่ถึง10องศา แล้วก็เก็บแบบ หมุนกล้องนิดนึง <laughs> มีเห็ดซ่อนอยู่ เอาแค่นี้นะ <laughs> ขี้เกียจงัด ขี้เกียจงัด นี่จ้าเพื่อนๆ <laughs> เขาไม่ค่อยโตนะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็เก็บนะ โอเคอยู่ คงโตได้แค่นี้แล้วมันแน่นเกิน เอาเขาออกไปมันจะได้ไม่แน่นนะนะ ฟังดูดีไหม <laughs> ฟังดูดีค่ะ เสียดาย ก็กินได้อยู่ จ้ะ อันนี้ก็เอานะ มี2ดอก <laughs> นี่ <sighs> เพื่อนดู ดูนะคะ ดู <laughs> เราเดินผ่านไปเมื่อกี้นี้ สีมันเป็นแบบนี้เลย พอนั่งลงถึงได้เห็นค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเห็นไหมคะ เขาขาวๆแล้ว ว่าไปเขาก็เน่าเสียได้นะคะ เพราะว่ามันเย็นมาก นี่ดอกนี่จ้า นี่จ้า ว่าจะไม่เอาแล้ว เอาหน่อย นี่ค่ะ สวยไหม เหลืองอ๋อยเลย นี่หนังไก่ค่ะ ก็เอานะ เปลี่ยนใจแล้ว ไปลองลวกน้ำร้อนแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ แช่แข็งไว้สัก 2-3 ถุงอะ นี่เพื่อนๆเราเจอเห็ดแบบนี้ นิ่มดีเลยค่ะ ยังนิ่มอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็พอได้อยู่นะตรงนี้นะคะ มันโตไม่ทัน มันไม่โตแล้วมั้งนี่มันหนาวแล้วอะ เพื่อนดูสิ มันอยู่อะไรตรงในนี้ล่ะคะเนี่ย มันหลบๆอะ เหมือนมัน นี่ก็เห็ดอะไรเปื่อยแล้วอะ เห็ดทัดนี่แหละค่ะ เปื่อยแล้ว ขึ้นแบบหลบๆอะค่ะ ข้างนอกนั่นก็ใช่นั่น นั่นน่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเราเห็น <laughs> เราเห็นอะไรเพื่อนเห็นเหมือนเราไหม นี่ อุ้ย นี่ <laughs> เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ คือ อุ้ย เหยียบไปบ้างวะเนี่ย ดูดิ มีอีกไหม มีค่ะ นี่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  ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันมี นี่ค่ะ ดูเพื่อนๆดูค่ะ มีจริง มีไปถึงนู่น <laughs> นู่นก็มีอีก <laughs> เดี๋ยว ดีใจ เจอ ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจที่เจอ มันยากที่จะเจอนะคะ เห็ดเหลือง ค่ะ ขอหมุนกล้องแบบนี้เลย เราก็เตรียมถุงไว้บ้างอยู่นะ ถุงสำหรับเห็ดเหลือง เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่ดอกนะคะ เก็บแบบ อุ้ย เจ้าที่ <laughs> ออกไปก่อนได้ไหมคะ พอแล้ว อย่ากินเยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาลุ้นกับเรานะว่าเราจะได้สักกี่ดอก คือมันเหลืองไปหมดเลยค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้อะไรเหลือง เขาโดนใจให้เราเดินมานะเนี่ย เราว่าเราจะออกไปจากป่านี้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีค่ะ เห็ดทรัสมันไม่มีแล้ว ทีนี้พอดีเราเห็นอะไรนั่นเหลืองๆอะไรเงี้ย มันเหลืองแบบเหลืองไม่เหมือนใบไม้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่สังเกตจริงๆเราก็จะไม่เห็นเขานะคะ ก็ยากอยู่ค่ะ อุ้ยพี่เหยียบไปแล้วเหรอ นี่ไง อุ้ยเกือบเหยียบเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะเพื่อน <laughs> จะมีสักกี่ดอกนะ เดี๋ยว หาเรื่อยๆก่อน แถวๆนี้เลย เอาไม้เขี่ยก่อน เพราะว่าถ้าขึ้นน่ะ เขาก็จะขึ้น ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ มีอีกไหม คิดว่า มีไหมคะ แสดงตัวด้วย นี่เราเห็นนะคะ นี่เพื่อนๆคะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย โชคดีแล้วเราวันนี้ วันนั้นเราเอาไปทำซอสกินแล้วนะคะ อร่อยมากเลย กินกับลูกชิ้น นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ใช่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ ดอกหนึ่ง ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็โออยู่ มีอีกไหมคะ อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะเธอ เดี๋ยวหาต่อนะคะว่ามีอีกไหม นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะอยู่นะคะสำหรับเราอะค่ะ เพราะว่าแหล่งเมืองนี้มันที่เราอยู่มันไม่มีเห็ดนี้นะคะ หายาก เพื่อนๆคะดูสิ เราเจออีก นี่ค่ะ ใกล้ๆกันเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใกล้มาก แต่ต้องเดินออกมาอีกนิดนึง นี่ค่ะ นี่เลย อุ้ย เราว่าเราเหยียบไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเห็ด อร่อยของบ้านนี้เลยค่ะ โลเป็นพันบาทนะคะ ถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราอะนะคะ ของอร่อยค่ะ เราเห็นอีกนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เพื่อนๆค่ะ นี่เลยจ้า โอ้ย โชคดีมากเลยวันนี้เราไม่เคยเจอเห็ด ไซส์ขนาดนี้นะคะ ไม่เคยเจอค่ะ เดี๋ยวเราจะมองตรงนี้อีกนิดนึง เพราะว่าถ้าขึ้นเนี่ยเขาก็ จะขึ้นใกล้ๆกันนะคะ งามเลยค่ะ ถึงจะบานแต่ก็ โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวหาดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอได้อยู่นะนี่ เดี๋ยวหาต่อค่ะ เพื่อนๆดู <laughs> เราจะเหยียบไหมเนี่ย เราเกือบเหยียบนะเนี่ย <laughs> ดูค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยเหลืองอร่ามเลยค่ะ หายากเลยค่ะ หายาก หายาก บอกได้เลย เดี๋ยวเรามองหาต่อนะคะ ไม่รู้เราเหยียบไปบ้างหรือยัง เพื่อนๆนี่ไง <laughs> เราก็เดินหาอยู่เลย <laughs> นี่ค่ะ ดู อุ้ย บานรอเลยค่ะ บานรอ บานรอเธอ นี่ไง นี่จ้า ฉันรอเธอ ใช่ไหมคะ นี่ นี่ดอกนี้จ้า นะ เป็นตรงนี้ โอ้ย ไม่ใช่แล้วค่ะ เห็นอะไรเหลืองคิดว่าใช่หมดเลยค่ะตอนนี้ <laughs> เหลืองไปหมดเลยเพื่อนๆ ดูสิเหลืองไปหมดเลย อันนี้เหลืองของใช่ค่ะ ของแท้ค่ะ <laughs> ของแท้ค่ะ ของแท้ เพื่อนๆดู <laughs> เรามองไม่เห็นเห็ดนะคะเนี่ย <laughs> เราคิดว่ามันเป็นต้นหญ้าซะแล้ว คิดว่าเป็นซากไม้อะค่ะ เพื่อนดูสิ วันนี้มาคนเดียวจ้า ไม่มีใครเข้ามาด้วยหรอกจ้า เขาทำงานกัน เราก็ทำนะ แต่ว่าเราทำงานเป็นรายชั่วโมงเราก็เลยเสร็จเร็ว วันนี้เราเสร็จเร็วจ้า นี่ เอาแต่ดอกมันจะดูแล้วขามสั้นเหลือเกินไม่ขึ้นมาด้วย